สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพามาติดตามเตาเผาถ่านแบบซุปเปอร์ซันครับผมนะ เป็นแบบไร้ควันนะครับผม วันนี้ลงสองเตาครับ ตอนนี้เริ่มคายแก๊สแล้วครับผมนะ มาถ่ายช่วงคายแก๊ส ตอนนี้ก็อยู่ประมาณตี 2 ครับนะ ออกมาดูช่วงตี 2 ครับผมนะ ก็โอเคครับนะ ไม่ได้เติมเชื้อเพลิงนะครับ ปล่อยให้ดับเองครับผม พรุ่งนี้เช้าค่อยเก็บครับผมนะ นี่คือความร้อนคงที่ได้ครับผม ถ้าพยุงความร้อนคงที่ได้นี่ ก็จะคายแก๊สได้ไวครับผมนะ อันนี้เตาสองเตานี้เผาด้วยไม้แห้งนะครับนะ เป็นถ่านดีมากๆ เลยครับผม ขึ้นจวดเลยครับนะ สวยงามมากครับ สองเตาข้างกันเลยครับผมนะ เดี๋ยวมีลมนิดหน่อยนะครับผม ลมตอนกลางคืนจะมีลมมานิดหน่อย แต่ก็โอเคครับ ไม่ลมมาก ดูแก๊สรุนแรงมากครับ เตาที่สองนี่แรงมากกว่าเตาที่หนึ่งนะครับผม เพราะไม้จะแห้งมากกว่ากันนะครับ นิดหน่อยนะครับผม แต่ก็โอเคครับนะ เผาถ่านทุกวันครับนะ เก็บทุกวันด้วยครับผม เผาถ่านทุกวัน เก็บถ่านทุกวันครับผมนะ ก็เก็บวันละสามกระสอบนะครับผม ก็โอเคครับผม ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เป็นงานเสริมได้ครับผม หลังจากการทำงานนะครับ ตัวสองนี่แรงมากเลยครับ นี่คายแก๊สเต็มที่แล้วครับผม รอดับอย่างเดียวครับผมนะ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกที่ติดตามด้วยครับผม ขอบคุณครับ